No Insider Info ข้อ 3 Top Bottom
เด้อกินผักแล้วบัดนี้
มาเด้อบัดที่นี้
วิธีกิน
พี่น้องเอ้ย
วิธีกินต้องกินแบบนี้
สามีบ่เอิ้นจักเที่ยเอิ้นแต่พี่น้อง
ใส่มือซะก่อนเด้อกินกินให้เบิ่งว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวซิมมือคำแรกเด้อ
ยาสีฟันก็มีอยู่ดอกในห้องน้ำพุ่นน่ะ
ขี่รถไผรถมันดอก
เออ อืมต้องกินจังซี่
ไปว่าสิกินเจ้าเลยเอาไปให้พี่น้อง
มันกินจังซี่อ่ะ
ยังไงเอาใส่ปากโอ
อ้าว้
ยกุ้งบ่ล่ะไปเอามือได้บ่นี่
ได้
อืม
เริ่มต้นด้วยเซต A นะครับ เพื่อนๆจะได้เรียนรู้จุดเข้าจุดออก
นี่ในไอ้รถพี่น้อง
stop loss take profit
อุ้ยอื่นน้ำลายแล้วขนาดว่าใส่
รวมถึงการออกแบบระบบเทรดด้วยตนเอง
คำที่แรกเพื่อพี่น้องเด้อนี่เด้ออืม
เป็นไงพี่น้อง
แซ่บ แซ่บ
สั่งแท้เหรอที่เนี่ย
อืมแซ่บคัก
พี่น้องพี่น้องกล้องไป
สิบสามมีนาบ่แม่นอันนี้บ่เหรอ
พี่น้องต้องไป
กุมภาพันธ์ผ่านไปแล้วเด้เจ้า
มันมีมีนาอยู่
เพื่อนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมทุกๆปีใหม่เนี่ยเราต้องเริ่มต้นด้วยเรื่อง
มกรากุมภาผ่านไปแล้ว
อืมไปแล้วเด้
เดือนมีนา
เพื่อที่ว่ากรกฎาเด้เจ้า
แต่หลายคนครับที่เข้ามาในตลาด Forex
หลักสูตร หนึ่งไอหนึ่งความรู้ผู้แนะนำลงทุนไอซี
ไม่ได้ต่างกันเลย บางคนก็คิดว่าทำยังจะเสี่ยงได้หลาย
ซิว ไอหนึ่ง
ๆ คู่
ไอหนึ่งมีสิบห้าสิบหก
หลาย ๆ ตลาด Forex Option TFEX Stock
เอ้า
บางคนก็คิดว่าเสี่ยงแค่เงินในหน้าตักเนี่ยมันได้น้อย
มันคือใส่หลายมือเถอะบัดนี้ สิบห้าสิบหกและสิบแปดสิบเก้า
ทำงานกู้เงินก้อนใหญ่มาเสี่ยงได้จะได้เยอะ
สดน้ำ
นี่นะ
ๆ บางคนก็คิดว่าเทคนิคหรือระบบการเทรดที่ใช้อยู่เนี่ยมันง่ายจังแล้วมันจะทำอะไรได้จริงเหรอระบบการเทรดมันน่าจะซับซ้อนกว่านั้นหรือเปล่า
มีห้องมีห้องของยาวเหอะ
บางคนก็คิดว่ากูรูหรือว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขามีประสบการณ์มากกว่าเราเขาน่าจะเก่งกว่าเรา เราควรจะฟังคำแนะนำจากเขาไหม
อ่ะ
หรือแม้แต่เรื่องที่ทุกคนรู้ครับว่าไม่ควรทำเช่น overtrade เนี่ย
กินเดี๋ยวทั้งเถอะเด้อ ว่าจะอิ่มแล้วเด้
ว่านามันมีสิบห้าสิบหกสิบแปดสิบเก้า
แต่ก็ยังทำกัน เพราะมีความเชื่อที่ว่าการเทรดทีละ 0.01 0.02 หลอตเนี่ย
อันถ้าเป็นหลักสูตรหนึ่งไอหนึ่งขอนแก่น
มันได้น้อย มันโตช้า
มีอุดรไหมคะ
ทีเดียวเลย
อุดรสิมี
อุดร
ทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยครับ
ตั้งแต่
เพื่อนๆคนไหนเป็น
ไอหนึ่งคือกันเด้ล่ะ
ครับ ผมคนนึงครับตอนช่วงเริ่มต้นการเทรดผมก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มันมันเป็นหลักสูตรที่สอนใช่ไหม
แล้วก็ล้างพอร์ตแล้วก็เจ็บตัวแล้วก็เสียเงินเรียนรู้เยอะแยะเต็มไป
บ่รู้ว่าหลักสูตรใดแล้ว
มีกรอบด้วยติ
หมดครับ ยังโชคดีนะครับผมมีความคิด
เอาหันก็ได้สัน
จางพักให้เจ้าของจาง
แวบๆขึ้นมา ทำยังไงก็ได้อย่างนั้น อยากได้อะไรใหม่ๆต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
นี่นั่งหันเอาไทยยังไม่อีก นั่งหันก็ได้แต่ว่าเราบ่มาจักเที่ย
แม่นอันนี้บ่
นี่แหละค่ะที่แกส่งให้
เริ่มต้นข้อหนึ่งครับ Visualize ว่า
เป่าใครอ่ะ
ผมไม่ได้กลัวคนที่เทรดได้หมื่นท่าผมกลัวคนที่เทรดได้แค่ท่าเดียวหนึ่งหมื่นครั้ง
เป่าใครอ่ะไปหลบมุมเลย มุมเสาหนึ่ง
นี่คือคำพูดอมตะของบรูซลีนะครับ
อืมขนมเสร็จมันคือบ่เอาใส่
เลือก
เทลงแม่
เลือกตลาดที่
หน่อยมาพี่
อืม
สอง
นอนแล้วมีบ๊อบ
ร้านนั่งนำ
สอง risk
ตานั่งนี่แต่ว่าสองผัวเมียยังร่อง
เท่ากับ effort to lose ทุกอย่างในตลาดครับล้วนเสี่ยงทั้งนั้น แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเสี่ยงกว่านะครับ ความเสี่ยง
ซ้ำเอาเลยว่างนอน
ที่ควรใช้ในการเทรดคือ
ใช่ป่ะพี่น้อง
ความเสี่ยงที่เพื่อนยอมรับ
ไปไป.